สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายเดือน ประจำเดือนธันวาคม 2563 ให้กับพี่น้องชาวราศีกุมนั่นเองค่ะ พี่น้องค่ะนะจะสิ้นปีแล้วนะคะ พี่น้องนะ เรายังเหลืออีก1เดือนที่จะดูเป็นแนวทาง แต่เที่ยวนี้ป้าหมอจะ เจาะ 4 เรื่องนะคะ ก็คือเจาะเรื่องที่1คือการงานเรื่องที่2การเงินเรื่องที่3ความรักเรื่องที่4เรื่องของสุขภาพนะคะ พี่น้องค่ะนะ เพราะเอาเป็นแนวทางได้นะ เที่ยวนี้นะคะ เราจะใช้ไพ่ทั้งหมด 22 ใบเป็นไพ่หลักนะคะ พี่น้องนะเจาะนะคะให้เข้าประเด็นทีละเรื่อง <laughs> ว่าอย่างนั้น แล้วก็รู้สึกว่าในเดือนธันวาคมในคลิปเดือนธันวาคมนั้นสำหรับป้าหมอนะป้าหมอรู้สึกชุ่มชื่นหัวนะคะเนื่องจากว่ามันจะสิ้นปีแล้วนะ เราก็จะได้ดำเนินการวางแผนนะคะในปี 2564 ว่าจะต้องดำเนินตามแผนนะตั้งเป้าหมายเรื่องอะไรบ้างนั่นเองค่ะ พี่น้องค่ะนะ และก็ที่สำคัญนะคะ พี่น้องชาวกลุ่มเราอายุเพิ่มขึ้นหรือแก่ขึ้นอีก1ปี <laughs> ว่าอย่างนั้นนะคะ เอาละเรามาดูเรื่องแรกก่อนนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องของการงานนะคะจับไพ่อาจจะมองไม่เห็นในป้าหมออ่านให้ฟังนะคะ แล้วก็เรื่องของการเงินนะและก็เรื่องของความรักเที่ยวนี้ทำนายเรื่องความรักความสัมพันธ์บ้างนะคะ และก็ เรื่อง ของสุขภาพนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะสุขภาพโอเค มาทำนายกันค่ะพี่น้องชาวราศีกุมนะสำหรับเรื่องการงานณขณะนี้หรือที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องชาวราศีกุมเรื่องของการงานมีความรู้สึกว่างาน นะในส่วนของงานนั้นเนี่ยนิ่งๆไม่มีความก้าวหน้าในความรู้สึกเนื่องจากว่าวิกฤตโควิดเศรษฐกิจอย่างนี้น่าจะเป็นประเด็นนี้มากกว่านะคะแล้วก็บางท่านนั้นเนี่ยก็อาจจะ อยู่บ้านเฉยๆนะคะ แต่มีงานทำนั่นแหละนะคะแต่ว่ามันไม่มีความก้าวหน้านะบางท่านนั้นก็อาจจะว่างงานนะถ้าเป็นแบบนี้ก็คือได้ไพ่ The Star Judgment แล้วก็ The Moon นะคะและทั้ง3ใบนี้นั้นเนี่ยเรื่องของการงานเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะเริ่มต้นงานใหม่และก็พี่น้องชาวราศีกุมรู้สึกว่าจะตึงเครียดซะหน่อยนะลังเลเครียดว่าเอ๊ะถ้าเราจะเปลี่ยนงานใหม่นั้นเนี่ยจะดีกว่างานเก่าหรือเปล่าในกรณีที่ยังมีงานทำอยู่หรือบางท่านนะได้งานในสิ่งที่เราไม่ชอบไม่รักงานที่ไม่ชอบไม่รักแต่ว่าจำเป็นต้องทำแบบนี้ป้าหมออยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่า ทั้งสองกรณีเนี่ยนะ เราเปลี่ยนงาน นะคะจะเป็นเปลี่ยนงาน นะเปลี่ยนงานใหม่เราก็จะต้องคิดบวกๆว่ามันจะต้องดีกว่าเดิมนะคะพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะเราจะต้องทำมันให้ดีที่สุดนะคะพี่น้องชาวราศีกุมนะอย่างนี้นะส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็ ยังลังเลว่าจะขยับขยายหรือไม่อย่างไรนั้นเนี่ยก็ขอบอกว่า ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็ต้องรอจังหวะนะคะก็คือรอปีใหม่เลยนะเพราะมันนิ่งๆนะคะ ในเรื่องของการงานนั้นนิ่งๆนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เลิกวิตกกังวลนะเรามีงานทำอยู่มีกิจการเราก็บริหารจัดการเข้านะคะทำในปัจจุบันนั้นให้ดีที่สุดนะคะพี่น้องชาวราศีกุมนะเที่ยวนี้นะ ต่อไปเรื่องของการเงิน เรื่องของการเงินขึ้นไพ่Temperance นะคะ Wheel of Fortune แล้วก็ The Hermit ทั้ง3ใบนั้นเนี่ย เรื่องการเงินก็ต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องค่ะนะยังคงเป็นเงินหมุนอยู่มีโอกาสที่การเงินเข้ามาแน่นอนละพี่น้องชาวราศีกุม นะคะเป็นดวงที่ เป็นราศีที่ดีนี่ว่าไปนะคะแต่ว่าเรื่องการเงินนั้นมีโอกาสเงินเข้ามาแล้วมีโอกาสเงินหมุนออกหรือคว่ำนะคะพี่น้องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเป็นสมถะสมดุลนะคะเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกับพระฤาษีนะคะอย่างนี้เลยนะคะประหยัดอดออมให้มากที่สุดก็คือเรื่องของการเงินนะยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะพี่น้องคะแต่ยังคงมีการเงินเข้ามามีโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะสำหรับในเดือนธันวาคมนี้นะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้างนะ ความรักความสัมพันธ์นั้นเที่ยวนี้ขึ้นไพ่นะคะ The Magician ไพ่ The Emperor และก็ไพ่ The Hierophant เห็นไหมคะเป็นไพ่ที่ในลักษณะที่ <laughs> เป็นการปล่อยวางในเรื่องของความรักทั้งสิ้นนะคะอย่างนี้นะ อันนี้จะทำนายไปในลักษณะว่า ถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ ใครที่มีความรักความสัมพันธ์ในกรณีที่มีครอบครัวแล้ว ก็ยังคงที่จะประคับประคองนะคะยังคงที่จะ ช่วยเหลือกันอยู่อย่างนี้นะคะหนุนกันอยู่หรือความรักของพี่น้องชาวราศีกุมนั้นเนี่ยมีเหตุมีผลนะคะอยู่ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนอย่างนี้เป็นคู่รักได้นะก็ถือว่าโอเคมากมายนะคะส่วนใครที่ มีคนรักอยู่ณขณะนี้ก็ไม่ได้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรนะคะพี่น้องค่ะนะอยู่คบกันแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะอย่างนี้นะ และ กรณีที่ใครที่ยังเป็นโสดอยู่ ก็ ถ้าขึ้นอย่างนี้เนี่ยก็คือรออีกนิดหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนะ <laughs> มันยังไม่โดดเด่นว่าจะต้องมีความรักหรือมีใครเข้ามาและเราถูกใจนะคะ เอาอย่างนี้กันค่ะพี่น้องชาวราศีกุมค่ะ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของสุขภาพนะคะ เรื่องของสุขภาพนั้นเนี่ยปรากฏว่าขึ้นไพ่ไม่ค่อยโอเคนะคะพี่น้องนะ คือไพ่ The Chariot นะคะแล้วก็ The Tower นะและก็The Empress นะคะพี่น้องนะราชินี ถ้าเกิดจะทำนายไปในเรื่องสุขภาพนะ สุขภาพนั้นเนี่ยดูว่า ไม่ค่อยที่จะมีโรคอะไรที่จะเข้ามา ทำร้าย <laughs> หรือทำลายพี่น้องชาวราศีกุมนะคะค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์อยู่แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือให้ระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะพี่น้องค่ะนะ อุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น นะคะ เจ็บไม้เจ็บมืออย่างเงี้ยโดนของแหลมมีคมทิ่มแทงหรือการใช้รถใช้ถนนหรืออย่างไรเนี่ยนะคะหรือไม่ก็เหตุเกิดขึ้นในบ้านในไซต์งานนะคะอันนี้ให้ระวังในส่วนของสรีระร่างกายของเราไว้ดีนะคะพี่น้องชาวราศีกุมนะ ส่วนในส่วนของ เขาเรียกว่าในส่วนของโรคประจำตัวหรือโรคอะไรที่มันจะเข้ามาด่วนๆนี่ในเดือนธันวาคมนี่ มองไม่เห็นนะคะพี่น้องค่ะนะเห็นแต่อุบัติเหตุนะอุบัติเหตุที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องนะ เพราะฉะนั้นทั้ง4เรื่องคิดว่าเป็นแนวทางได้นะคะพี่น้องชาวราศีกุมค่ะ ขอให้พี่น้องชาวราศีกุมนะคะโชคดี ส่งท้ายปีเก่าค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ